นะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับหลักการเรียนของเรานะครับฟังพี่นะครับ Material นะครับพี่จะพาน้องเขียนก่อนทำไมต้องเขียนก่อน พี่จะพาน้องเขียนเพื่อให้ความรู้มันไหลเข้าสมองก่อนเขียนก่อนเขียนจะเขียนไม่ไม่เท่าไหร่นะครับเขียนไม่กี่หน้าพอน้องเขียนเสร็จปุ๊บพี่จะพาไปทำโจทย์จับคู่นะครับพี่จะพาไปทำโจทย์จับคู่และสุดท้ายเราจะตบด้วยโจทย์ช้อยนะครับน้องความรู้จะค่อยๆหลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะดังนั้นกราบขอร้องน้องๆที่เรียนออนไลน์ทุกท่านให้เขียน นะครับถ้าน้องมาเรียนสด พี่จะเดินดูตลอดแต่ว่าพอพี่อะ สอนออนไลน์ปุ๊บพี่ไม่ นะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับหลักการเรียนของเรานะครับฟังพี่นะครับ Material นะครับ พี่จะพาน้องเขียนก่อนทำไมต้องเขียนก่อน พี่จะพาน้องเขียนเพื่อให้ความรู้มันไหลเข้าสมองก่อนเขียนก่อนเขียนจะเขียนไม่ไม่เท่าไหร่นะครับเขียนไม่กี่หน้าพอน้องเขียนเสร็จปุ๊บพี่จะพาไปทำโจทย์จับคู่นะครับพี่จะพาไปทำโจทย์จับคู่และสุดท้ายเราจะตบด้วยโจทย์ช้อยนะครับน้องความรู้จะค่อยๆหลั่งไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะดังนั้นกราบขอร้องน้องๆที่เรียนออนไลน์ทุกท่านให้เขียน นะครับถ้าน้องมาเรียนสด พี่จะเดินดูตลอดแต่ว่าพอพี่อะ สอนออนไลน์ปุ๊บพี่ไม่รู้ว่าน้องกำลังเขียนอยู่หรือเปล่าดังนั้นกราบขอร้องให้เขียนนะครับอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูตรงนี้เร็วเปิดหน้าหนึ่งนะครับอ่ะเปิดหน้าหนึ่ง เปิดหน้าหนึ่งอ่ะ จริงๆเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า หน้าหนึ่งนะครับมันก็คือความรู้สมัยเด็กน้อยนะครับทั่วไปนะครับอ่ะทีนี้ที่รักทุกคนมาดูตัวนี้กันนะครับเราจะเริ่มจากหน้าหนึ่งทุกคนใครพร้อมแล้วกดหนึ่งให้พี่หน่อยทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่หน้าหนึ่งใช่ไหมครับ วันนี้เดี๋ยวเราขอเขียนสองหน้าเขียนสองหน้าเสร็จเรามาจับคู่จับคู่เสร็จเราไปตบช้อยโอเคป่ะโอเคป่ะอ่ะโอเคไหมน้องก๊อฟพร้อมไหมลูกน้องกันพร้อมไหมลูก พร้อมนะครับหน้าหนึ่งนะครับเริ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการ introduction ของ material นะครับมิตินะครับมิติมันคืออะไรครับมิติก็คือภาพที่เรามองเห็นก่อนมิติแรกคือมิติใหญ่สุดก็คือสิ่งที่เราตามองเห็นเราก็จะเรียกนางโครงสร้างอันเนี้ยว่านางโครงสร้างมหภาค โอเคนางโครงสร้างมหภาคนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าน้องเนี่ยตัดอีเหล็กตรงนี้ครับน้อง ซูมเข้าไป ซูมเอาก็ซูมอินเข้าไป ซูมเข้าไป น้องจะเห็นสิ่งสิ่งนี้ครับน้อง เหล็กที่ตาเรามองเห็นนี่แหละ เราจะเห็นสิ่งสิ่งนี้ครับ สิ่งสิ่งนี้คืออะไรครับ มีใครเรียนผลึกเราบ้าง ต้องตอบได้ อันนี้เราเรียกโครงสร้างจุลภาค เห็นไหมคำศัพท์ไฮโซไฮโซ ที่รัก ใครเรียนเบอร์สามแล้วบ้างลูก เบอร์สามใครรู้บ้างอันนี้เรียกอะไร ซูมซูมเข้าไป ซูมเข้าไปจึ๊ก มันก็จะเรียกว่า เกรนครับน้อง อ่าอันนี้อันนี้เราต้องส่องกล้องส่องกล้อง อ่าส่องกล้อง กล้องอันนี้ก็จะเป็นแบบกล้องกำลังขยายสูง อ่าเป็นกล้องแบบกำลังขยายสูง ซูมเข้าไปแบบเห็นยันเนื้อนะครับ เราก็จะเรียกเขาว่าเกรน เกณฑ์ก็คืออะไร เกณฑ์ก็คือผลึกนั่นแหละ นะครับ ผลึกคืออะไรวะ ผลึกก็คือของแข็งที่มันจัดเรียงตัวกัน นึกไม่ออกนึกถึงลูกอม นึกถึงลูกอมเลย โอเคไหมนึกถึงลูกอม อ่า นะครับ อันเนี้ยก็เรียกว่าเกณฑ์ เกรนคือผลึก ทีนี้แต่ละผลึกเขามาต่อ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 กัน เขาก็เรียก เขาก็จะเกิดช่องว่างนะครับ เขาก็จะเกิดช่องว่าง พอผลึกเขามาต่อกัน เขาจะเกิดช่องว่าง ไอไอช่องช่องเนี่ย หรือไอรอยต่อเนี่ย รอยต่อหรือช่องว่างเนี่ย เขาก็เรียกว่าขอบเกณฑ์ รอยต่อของผลึก รอยต่อของผลึก เขาก็เรียกว่าขอบเกรน ขอบเกรน โอเค เขาก็เรียกกันว่าขอบเกณฑ์นะครับ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยเด็กๆ อันนี้คือโครงสร้างจุลภาค เราก็จะไปเรียนในเรื่องของความไม่สมบูรณ์ของผลึกไงล่ะ พวกนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเล็กกว่าจุลภาคอีกนี่เลย ซูมเข้าไปอีก ซูมลึกเข้าไปอีก เล็กเลย เราจะเรียกว่าโครงสร้างระดับอะตอม ระดับอะตอมนะครับ อะตอมพวกนี้มันก็คือก้อนๆเนี่ย จินตนาการว่าอะตอมเป็นก้อน อะตอมเป็นธาตุนะครับ อะตอมเป็นธาตุ แต่ละก้อนมันเรียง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 ต่อต่อกัน มันจะเกิดความซ้ำ เขาก็เลยตัดเอาก้อนก้อนหนึ่งออกมา เป็นตัวแทนในการศึกษา นะครับ เป็นตัวแทนผลึก พูดง่ายๆเป็นตัวแทนผลึก ตัวแทนของผลึกนะจ๊ะ ในการที่จะศึกษาเขานะจ๊ะ ตัวแทนของผลึกอันเนี้ยนางมีหลายชื่อมาก นางก็มีหลายชื่อ ชื่อของนางคืออะไร ชื่อของนางก็คือ ที่เราเคยเรียนในเคมี ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ สาม แก๊ง แต่จริงๆแล้วในที่เรียนใน Material จะมี สี่ แก๊ง จะมีแก๊ง เอส ซี ซี บี ซี ซี เอฟ ซี ซี แล้วก็ เอช ซี พี น้องอาจจะยังเรียนไม่ถึง บางสาขาอาจจะยังไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับ เอส ซี ซี บี ซี ซี เอฟ ซี ซี แล้ว เอช ซี พี ทีเนี้ยเด็กๆ เด็กๆ พี่จะให้เด็กๆเนี่ยลองเดาดูก่อนว่าในรูปคืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนเรื่องผลึกโอเคไหม ในรูปคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเรื่องผลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเรื่องผลึกครับ อันนี้ครับ เด็กๆครับ เด็กๆ จากความรู้ทางเคมีที่เรียนมา เอส ซี ซี ชื่อเต็ม Simple Cubic ลูกบาศก์อย่างง่าย บี ซี ซี Body Center Cubic ลูกบาศก์กลางตัว เอฟ ซี ซี Face Center Cubic ลูกบาศก์กลางหน้า เอช ซี พี Hexagonal Closed Packing ลูกบาศก์แบบหกเหลี่ยม พี่ให้เวลาน้องลองเดาเร็ว รูปนี้อะไรนะ น้องโพเก่งมาก น้องโพถูกแล้วหนึ่งเร็ว เรามาเดากันนะครับ เรามาเดากันดีกว่า กล้องเอาเบอร์ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูรูปเร็ว น้องพีว่าอันไหน อุ้ยน้องพรูฟ เก่งมาก ความรู้ทางเคมีเต็มเปี่ยม น้องปาล์ม น้องก้อง ถูกต้องนะครับ เก่งมากครับ แปลว่าเป็นผู้มีความรู้ทางเคมีนะครับ อันเนี้ยมันจะอยู่ในวิชาเคมีใช่ป่ะ มันจะเอามาเรียนต่อใน Material นะครับ พวกที่ตอบนี่น่าจะเรียนผลึกมาแล้วถูกไหม ใช่ป่ะ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนลึกๆในผลึกนะครับ โอเคป่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นโครงสร้าง เอฟ ซี ซี เนาะ โครงสร้างเนี้ยที่พี่บอกนะครับ อ่า โอเค หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เล็กกว่าอะตอม เล็กกว่าอะตอมมาจัดเรียงกัน โอ้โห ก็เรียกว่าระดับเล็กกว่าอะตอม ซึ่งไม่เรียนหรอก เล็กกว่าอะตอมมีอะไร เล็กกว่าอะตอมก็มีโปรตอน นิวตรอน อิเล็กตรอน โอเคไหม น้อง มีเพื่อนชื่ออะตอมไหมเพื่อน มีเพื่อนชื่ออะตอมไหม รู้ป่ะอะตอมอะ ความลับ อะตอมอะ มันแปลว่าเล็กนะครับ มีใครชื่ออะตอมป่ะเนี่ยอ๋อไม่มี โอเค โอเค ฝากไปบอกพี่อะตอมหน่อยครับ อะตอมอะจริงๆเป็นภาษากรีกแปลว่าเล็ก วงเล็บที่สุด โอเคปะเล็กวงเล็บที่สุด เออ นะครับน้อง อะตอม อะตอมก็คือเล็ก เห็นไหมน้องต้องซูม ซูม ซูมกว่าจะเจอ เห็นไหมเออ เพราะฉะนั้นอะตอมจริงๆอ่ะมันแปลว่าเล็กครับ อะตอมแปลว่าเล็กนะ พี่อะตอมบอกพี่อะตอมกำบัดแล้วอะตอมแปลว่าเล็ก อันนี้เป็นเรื่องจริงครับอะตอมแปลว่าเล็กจริงๆครับ ไปลองดูนะครับ เป็นภาษากรีกนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นระดับมิติว่าอุ๊ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างใน Material นะครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะไปต่อคุณน้องจดเสร็จหรือยังกราบขอร้องจดเถอะครับจด ขอ